ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ กินไหมนี่
อร่อยเอาไหมอร่อย
ก็เย็นจริง
ไม่ แซ่บ
ตำกล้วย
ตำกล้วย จนแหล่แล้ว ใส่บักยมน้ำ
ปู
อีปู
ปลาแดกมันยม กล้วย
มะเขือ นี่มะเขือพร้อม นี่มะเฟืองด้วย มะเฟือง
มันเดียวมันเฟียง ถึงต้องเปิดเสื่อนเลย เสื่อนมันกั้งเลยครับ เหนื่อยลายลามาสดลงไป เฟียงกัน
มะม่วงก็มีชิ้นใหญ่
ตอนจะเที่ยงกินกับแซ่บครับพี่น้อง
เคล็ดลับเขาว่ากินแล้วห้ามเรากินน้ำเด้อ จะกินน้ำในท้องเสียเลย ต้องหยุดจักหน่อยจึงกินน้ำ
มันเผ็ดเนาะ คำเผ็ดก็ต้องกินน้ำแก้เผ็ด เห็นแต่สอนตัดกินแล้วครับก็ทำ ถ่ายหนาคนกินหรอกเดี๋ยวที่คำใหญ่ปวด นี่ ว่า จาก บางท่านจัง กินครับ แซ่บ ยิ้มแดดมัน สดลงซื่นเลยครับ น้ำลายแตกน้ำลายแตกออก กินแซ่บครับพี่น้อง คำใหญ่ๆเนี่ย